สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel นะครับ ใครที่มีในส่วนของเหรียญสองบาทนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ติดต่อผมได้เลยนะครับ ก็จะพูดถึงเหรียญสองบาทสีทองนะครับ หลายๆคนอาจจะมีในส่วนของเหรียญนะครับ ที่เป็นเหรียญสองบาทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อยู่นะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับ เป็นจะเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับผม เป็นบล็อกนะครับ บล็อกแบบใหม่นั่นเองนะครับ บล็อกแบบเก่าก็คือจะเป็นในส่วนของพวกเหรียญอ่าสองบาทปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แบบนี้นะครับ สังเกตที่ด้านหัวนะครับ ในส่วนของพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์เนี่ย จะแตกต่างกันนะครับ แล้วเหรียญแบบนี้มีราคาไหมนะครับ เท่าที่ผมดูนะครับในตลาดนักสะสมณตอนนี้นะครับ เหรียญที่เขามีราคาราคากันนะครับ นั่นก็จะเป็นในส่วนของเหรียญที่มีการพิมพ์ผลิตผิดเนื้อนั่นเองนะครับผม ในส่วนของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถ้าคุณไปเจอในส่วนของเหรียญที่เป็นเหรียญสีขาวเนี่ย อย่างทางด้านเหรียญขวามือเนี่ย แล้วเป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ก็จะมีราคาเล่นทันทีนะครับ อยู่ที่เหรียญละประมาณ สามพัน บาทนะครับ ทุกคนทุกท่าน แล้วสีทองแบบนี้มีราคาไหม ทุกคนทุกท่านนะครับ จะต้องไปดูในส่วนของเรื่องของข้อมูลการผลิตเหรียญนะครับ สองบาทสีทองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ว่าเขามีจำนวนการผลิตเท่าไหร่ แต่เท่าที่ผมรู้นะครับ เท่าที่ผมรู้นะครับ ปีที่เขามีการเล่นกันเลยเนี่ย แล้วก็ผลิตน้อยที่สุดนะครับ น่าจะเป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ปีอื่นๆเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะผลิตหลักล้านขึ้นไปนะครับผม ดังนั้นนะครับ ไม่ต้องถามราคานะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านมีนะครับ หลายๆท่านมี เนี่ย หาอาจจะหาไม่ได้ยากเย็นเท่าไหร่นะครับ จะต้องเป็นเหรียญผลิตผิดเนื้อนะครับ เท่าที่ผมมีข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับเหรียญสองบาทนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับผม แล้วก็นะครับ ใครที่มีนะครับในส่วนของเนี่ย เหรียญอย่างเงี้ย เนี่ย ที่เป็นรูปลักษณ์แบบนี้นะครับ เป็นสีขาวนะครับ สามารถติดต่อผมได้นะครับผม ผมยินดีรับซื้อให้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง channel ของผมด้วยนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ